โอ้ยปลากัดครับผม โอ้ยกัดเหยื่อกัดไม่โดน โย่ อุตส่าห์ส่งสายแล้วครับผม โอ้ยกัดไม่โดนครับผม น่าเสียดายเอาไหมครับผม ส่งสายไปสักแป๊บหนึ่งแล้วผมจะกัดเหยื่อกัดไม่โดนครับผม ไอ้ยะน่าเสียดายครับผม โอ้ยอยู่แล้วครับผม มาแล้ว เอาจนได้ครับผมปลาช่อนน้อย <laughs> ตามมากัดเหยื่อจะได้ครับผม หา ใช้ประมาณ ห้าขีดหกขีดครับผม แต่ปลาจะเป็นตุ่มครับผม ปลาจะเป็นโรคหรือเปล่าครับผม สังเกตดู ตรงช่วง ตรงหัวตรงนี้ครับผมจะเป็นตุ่มครับผม ปลาเป็นโรคหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับ จะมีฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่เป็นไรครับผม สรุปผลงานกบตุ่มสีแดงนะครับ ใช้สวยๆเลยครับผมสุดยอด ฝากผลงานด้วยนะครับผม สุดยอดครับเดี๋ยว น้องปลาเดี๋ยวผมก็จะปล่อยน้องกลับคืนสู่ธรรมชาติครับผมไป อึ๊บไปเลย โอเค นี่ครับผมไป ให้น้องค่อยๆลงไปก็แล้วกันอี อี ไป โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับผมสุดยอดครับ